ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนัทปิ่นโตครับ วันนี้เรามีเกมที่ชื่อว่า Sinking Iron มาเล่นให้ดู ใครกลัวน้ำลึก ใครไม่ชอบบรรยากาศของการอดทนอดกลั้น จมน้ำตายอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกเลยนะ ระวังนะ เกมนี้อาจจะ trigger ให้คุณรู้สึกกลัวที่แคบอะไรอย่างงี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ เกมนี้เรื่องราวมันคือว่าเราเนี่ยอยู่ในเรือครับ เรือดำน้ำที่ มันกำลังจะจมอ่ะทุกคน เหมือนแบบมันมีรอยรั่ว เราต้องคอยตามแก้ไขแล้วทำไม่ทันมันจะจม แล้วก็ตายอยู่ในน้ำ อยู่ในเหล็ก เนี่ย Sinking iron iron คือเหล็ก ซากเหล็กที่กำลังจะจมน้ำลงไป บรรยากาศเกมนี้จะเป็นยังไง จะ ทำออกมาได้ดีแค่ไหน จะพาคุณอินได้มากน้อยแค่ไหน วันนี้ตามพี่นัทมาครับ พี่จะพาทุกคนลงเรือเอง ผมชอบนะเกมแบบนี้ นี่ครับ เรือดำน้ำนะครับ ซากเรือดำน้ำได้จมลง เพราะว่าเหตุแผ่นดินไหว แล้ว ปรากฏว่าเราเนี่ยเป็นเป็นนักดำน้ำครับ นักดำน้ำมืออาชีพกับลูกศิษย์ของเขาเนี่ยอยู่ใกล้ๆแถวนั้น พวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะลงไปสำรวจก่อนที่ทางการเนี่ยจะเข้ามา และเรา คือลูกศิษย์นี่เราเป็นฝึกเราเป็นเด็กฝึกหัด เราไม่ใช่เราไม่ใช่มือโปรนะ เราเป็นนักดำน้ำฝึกหัด เรากำลังจะดำเข้าไปดูเรือดำน้ำลำนี้ก่อนที่ทางการเขาจะส่งคนเข้ามาตรวจ เหมือนแอบอะครับ แอบลงไปดำน้ำก่อนอะแอบลงไปดูก่อน เนี่ยมึงทะลึ่งไง ซนเนี่ย โหภาพสวยด้วย
Hey!
เฮ้ย
Hey, rookie!
เฮ้ย ไอเด็กใหม่
Get to the sub downstairs. We're almost there.
ลงไปเตรียมตัวด้านล่าง
Be quick before someone else arrives.
เราใกล้จะถึงแล้ว ให้ไวนะเว้ย
Captain over.
เขาบอกให้เราลงไปที่เรือดำน้ำด้านล่างเลยครับ รีบไปรีบมาก่อนที่ทางการจะ จะมาถึงครับ นี่เราอยู่ในน่านน้ำที่ ทะมึนทึนมากเลย บรรยากาศไม่น่าดำน้ำที่สุดแล้ว มีแมวด้วย โอ้ยน่ารัก แล้วดูเหมือนว่าเราเองก็ เราเป็นนักดำน้ำก็จริงนะครับ แต่เราต้องใช้เรือดำน้ำลงไปก่อนนะครับ เพราะมันน่าจะลึกมากเลยล่ะ
Ah, isn't she pretty?
เป็นไง
Oh, and don't forget to pick up your toolbox before getting in the sub.
เรือลำ นี้ สวยเลยใช่ไหมล่ะ
Captain over.
อย่าลืมหยิบของที่จำเป็นก่อนด้วยนะ ก่อนจะลงไปข้างล่างนั่น Toolbox เดี๋ยวก่อนนะ มึงมีแมวกี่ตัวในเรือลำนี้ ไม่เมาเรือเหรอเนี่ย เอาละครับเราจะเข้าไปในเรือดำน้ำกัน เชี่ย เรือเป็นเรือเล็กๆนะครับผมบอกไว้ก่อน
Check, check.
เช็คเช็คเช็ค
Welcome.
ขอต้อนรับ นะ
This is my baby, Nori.
นี่ลูกของกูเองเรือลำนี้ชื่อ ว่าโนรี
I know she looks a bit rough, but this girl never let me down once. You are going quite deep in the ocean, so make sure to take care of her.
ถึงเรือลำนี้จะดู โทรมแต่เธอไม่เคยทำให้ฉันผิด หวังเลย
Look around. There should be a big dent in one of the walls. Use your hammer to take care of it.
คือ ตอนนี้เราอยู่ในเรือนะครับกำลังเตรียมพร้อมที่จะลงไปในน้ำลึกแต่เหมือนจะมีร่องรอยบางอย่างในกำแพงเราต้องซ่อมก่อนครับไหนวะมันมีกำแพงไหนพังวะ อ๋อ
Well done.
กำแพงบุบ
Oh, but what's that behind you?
เอ้า แล้วอะไรอยู่ข้างหลังมึงอะเนี่ย โอ้ยเฮีย
That is one big leak.
นี่มันรั่วหนักเลยนี่ วะ
Fix that with your welding gun.
เอาปืนเชื่อมมาเชื่อมเร็ว
Once it's welded, you need to hammer it back into place.
นี่คือสถานการณ์ที่เราเนี่ยจะต้องดำน้ำลึกลงไปในขณะเดียวกันเรือดำน้ำลำนี้มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นครับมันก็พร้อมที่จะพัง แล้วเราต้องคอยซ่อม
Good work.
ให้มันเข้าที่เข้า ทาง
Make sure to fix those leaks as soon as possible to avoid flooding the entire sub.
อย่าลืม นะซ่อมให้เร็ว ที่สุดถ้าหากว่าเจอรอยรั่วอะไรก็ตาม
You seem to be ready.
ดูเหมือนแกจะพร้อมแล้ว
Let the descent begin!
เรามาเริ่มดำน้ำลึกกันเลย โอ้โห กูต้องคอยซ่อมทุกอย่างในเรือดำน้ำเล็กๆที่พร้อมจะพังเนี่ยนะ ทุกคน เพื่อจะลงไปดูซาก อะไรบางอย่างที่เกิดจากแผ่นดินไหวข้างล่างนั่น หาทำได้แท้ สร้างโดย ลีเซียน โมเดลสามมิติ by Fisher เนี่ยเหมือนดูหนังระทึกระทึกเรื่องหนึ่งครับเจ๋งว่ะ ดำปีเลยอ่ะมองไม่เห็นเลยเลยใช้ Unity ในการเขียนโปรแกรมด้วยครับ เท่ดีว่ะ โคตร epic Sinking iron เนี่ยแหละสิ่งที่กำลังจะจมก็คือเหล็กเรือดำน้ำลำนี้ที่กูขึ้นมาด้วยเนี่ยแหละกัปตันก็ไม่ลงมากับกูด้วยทั้งๆที่กูเป็นแค่มือใหม่มึงไม่ลงมาดูแลกูเลย เชี่ยมืดตื้อเลย
All right.
เอาละ
You can check your depth by looking at the gauge on the right side of the sub's controls.
เช็คระดับ ความลึก ที่ด้านขวานั่น
Once that little red thing reaches the bottom, that's when we reach our goal.
ถ้าไอ้จุดแดงลงไปถึงข้างล่างวันไรก็แปลว่าเราถึงเป้าหมายอุ้ยเชี่ย
Whoa!
โว้
I felt that up here.
กูรู้สึกสั่นมาถึงข้างบนเลยนี่มึงไปชนอะไรหรือเปล่าเนี่ย
Did you hit something?
โอ้ยเฮียอะไรอะ
Oh, You definitely hit something!
มึงน่าจะชนอะไรแน่ๆ เฮ้ย อะไรอะเห็นคีบ What the fuck เห็นคีบจางๆ ไม่รู้ตัวอะไร วอดใหญ่มาก โอ้ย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 
Uh-oh.
โอ้โอ้
Uh, uh, the chains!
โซ่ โซ่มัน
So, uh,
โซ่มันขาดแล้ว
right now!
นี่มันกำลังจมลงไปข้างล่างนะ
Hold on! Don't panic! I'll fix this!
ใจเย็นตั้งสติไว้ เดี๋ยวกูจะหาทางเอง
Captain, over.
รักษาลูกกูเอาไว้ให้ได้นะ โอ้โห รักษาลูกกูเอาให้ได้ หมายถึงเรือมึงไม่ห่วงกูเลยเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วอะไรอยู่ในน้ำวะเนี่ย โซ่ขาดแล้วครับ โซ่ที่ดึงเราลงมาข้างล่างเนี่ย แล้วก็ โอ้ เคาะเคาะเคาะให้หมด แล้วเปิดไฟไม่ได้ด้วยอ่ะ โอ้ยเหี้ย อย่าทำอย่างนี้ กูเดินเคาะทุกอย่าง โอ้ยลงช้ามากโอ้แล้วเราลงไปลึกมากครับ แล้วถ้าโซ่ขาดกูจะขึ้นยังไงก่อน เชี่ย เหมือน ถึงบอกอ่ะ คนไม่ชอบที่แคบ คนที่กลัวน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ย อะไรอ่ะ หน้าเรือ เฮ้ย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  ชิต โอ้ย เพิ่งถึงขีดสามเองเหรอเนี่ย กัปตัน เปิดฟงเปิดไฟอะไรไม่ได้ด้วย กัปตันแม่งเงียบไปแล้วอะ โอ้โห ชนแรงขึ้นวะเนี่ย โอ้ยเดี๋ยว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  วาย เดี๋ยว อย่าทำอย่างนี้ ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เราลงมาที่ระดับความลึกเกือบครึ่งทางนะครับ แต่คือกูก็กลับขึ้นไปไม่ได้แล้วป่ะ ไม่อยากตายในน้ำลึกแบบนี้ แล้วมนุษย์เราไม่สามารถทนแรงดันน้ำลึกขนาดนั้นได้นะครับ ถ้าไม่มีชุดสูท ที่แน่นหนาคือ ขนาดเรือดำน้ำใหญ่ๆยังรั่วได้ โอ้ย โอ้โอ้ เฮ้ยอีกแล้วเหรอเนี่ย บันไลแล้วไอ้เหี้ย จะถึงแล้วครับ ต้องรอด มีเสียงอะเสียงใหญ่มากเลย ปล่อยกู เฮ้ยน้ำท่วมไหมเนี่ย ท่วมได้ไงวะ แปลว่าน้ำมันสะสมนะเนี่ย พื้นเจิงเลย เฮ้ยเฮีย เฮ้ยเดี๋ยว อืออือ อือ ไอ้เฮีย เฮ้ย เฮียเฮียเฮีย นี่มันถึงแล้วปะเนี่ยไม่มีเวลาหันไปดูเลยเนี่ย ถึงแล้วนี่ ทำไมมันไม่จบอ่ะ โอ้ย What มันยังไง เรารอดไหม
Hello?
ฮัลโหล
Can you hear me?
ได้ยินกูไหม
What is happening?
เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย กูไม่รู้ไฟติดแล้ว
I, I think you've reached the bottom, and I think I can pull you up.
กูว่ามึงถึง ก้นสมุทรแล้วนะ
Hold on!
กูว่ากูน่าจะดึงมึงขึ้นได้นะเกาะเอาไว้นะ คือตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ นี่โอ้ต้องกดไฟใส่ตามันนะครับ โอ้โหบรรลัยแล้วไอ้เหี้ยบรรลัยแล้ว ดึงกูขึ้นแล้วต้องคราวนี้ต้องเปิดแฟลชด้วย
Okay, it's coming up!
เอาละเรากำลังดึงแกขึ้นแล้ว
Be back alive!
พาเรือกูกลับมาด้วย รอบนี้ขึ้น ไอ้เหี้ยแค่นี้อืมคราวนี้แค่ซ่อมเฉยๆก็ยากแล้วไหมกูต้องมานั่งยิงแฟลชใส่ตา ไอ้เหี้ย วายวายวาย ตาอยู่นู่นแล้วเสือกมีหาง ไอ้เหี้ย ต้องยืนตรงนี้นะถึงจะมองเห็น ขาขึ้นน่ะดึงเร็วๆดิ อือ อืออือ ตัวนี้ ไม่มีไม่มีตาแถวนี้ เฮ้ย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 เออ ค้อนอันเดียวมันซ่อมได้ขนาดนี้เลยวะ ไอ้เหี้ย โอ้ยเดี๋ยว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  ตัวใหญ่มากเลยนะน่ะ ไอ้เหี้ย โอ้ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยทรมานมากทุกคน ปล่อยกู น้ำแม่งขึ้นมาถึงหน้าแข้งแล้วเนี่ย เอ๊ะ โอ้ยน้ำถึงหน้าแข้งแล้วนะ เงือก เฮียนี่ มันคอเก่งจังวะ โอ้ยเฮียเอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ตาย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  กูไม่มีเวลาเหลือบดูเลยเนี่ย เชี่ย น้ำถึงเอวแล้ว ถึงพอดีเดี๋ยววะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮีย ขอร้องอ่ะกัปตัน แม่งถ้ามันขึ้นมาถึงเนี่ยเรือข้างบนแม่งก็พังได้ปะ เชี่ยมันตามขึ้นมา ถึงได้ละมั้งกัปตัน ผมจะยันไว้ไม่ไหวแล้วเนี่ย เฮีย กัปตัน โอ้ย ขึ้นมาแล้วครับ ออกจากเรือเหอะ หาทำไม่เวนแมวแมวไปไหนแมว โอ้ยกัปตัน วันหลังมึงลงไปเองไงนะเฮียกูไม่ไหวแล้วโอ้ย What Oh my god ถ้าดึงลงไปขนาดเนี้ยเรือลำนี้ก็ไม่อยู่แล้วมั้งกัปตันมึงว่าไงเนี่ย รู้เรื่องรู้ราวบ้างวะเนี่ย
Happened?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
Where's my baby?
ลูกรักกูหายไปไหน โนรี่หายไปไหนมึงทำอะไร โอ้โห เฮียอะไรวะเนี่ย กัปตันกูตายแล้วปล่อยกู โอ้ ทราบแล้วเปลี่ยน กัปตันโอเวอร์ครับ กูด้วยสินะ โอ้มันคือคาเคนเหรอเนี่ย วิ่งไปไหนล่ะลงน้ำเหรอมึงก็โอ้โหยกเรือทั้งลำเลย หนวดนี่แบบ กูว่าแล้วถ้าแม่งตามขึ้นมาถึงผิวน้ำอ่ะมึงไม่รอดหรอก Sinking Iron มันดีว่ะ เจ๋งอ่ะทุกคน คือเกมมันไม่มีอะไรนะง่ายๆเลยอ่ะแต่แบบมี story แล้วก็ระทึก Unlock ค้อน ruby นี่เป็นของประดับครับ ปลดล็อกปืน ruby ด้วยนี่มีปลดล็อกด้วยนะทำเป็นเล่นนะและมี hard mode อยากจะทดสอบฝีมือหน่อยไหมล่ะ ปีศาจตัวนี้มันจะ aggressive ขึ้นและมีฉากจบเพิ่มเติม ถ้าเล่นจบใน hard mode เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย หมายไฟว่าอะไรวะนี่เป็นเกมอินดี้ที่พี่ชื่นชมเลยนะ คือทำมาได้ดีแล้วครั้งแรกที่เล่นเนี่ยไม่ไม่ได้ยากจนเกินไปแต่มีโหมดยากมาให้แล้วมีการขายของด้วยว่ามีฉากจบ extend ออกไปก็คือเป็นฉากจบพิเศษด้วย ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็คลิปหน้าครับเราจะกลับมาต่อกับ Sinking Iron ถ้าอยากดูนะกดไลค์ให้หน่อยกดคอมเมนต์บอกกันหน่อยจะได้รู้ว่าอยากเห็นฉากจบอีกฉากหนึ่งไหมถ้าอยากเดี๋ยวพี่นัทจะกลับมาเล่นให้ดูอย่างแน่นอนแต่วันนี้เราจบเรื่องราวของเรือดำน้ำลำนี้ไว้ก่อนคราวหน้าเจอกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ